สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องหนูรงค์พาเบิ่งพาทำนะคะ จะพามาเยี่ยมชม เต็นท์รถของป๋าสอนะคะ รถมือสองสภาพดีราคาถูกค่ะ สวัสดีค่ะป๋าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ แนะนำหน่อยค่ะ แนะนำตัวหน่อย
วันนี้ จะพามาดูรถ มือสองราคาถูกที่เต็นท์ป๋าสอ
พิกัด
ครับผมพิกัดเต็นท์ป๋าสออยู่ที่จังหวัดอุบลครับอำเภอ พิบูลมังสาหาร
ค่ะ
ตอนนี้มีรถไม่เยอะเหลือรถอยู่ประมาณห้าหกเจ็ดคันเพราะยังเก็บงานอยู่อีกสามสี่คันยังไม่เสร็จ เราก็มา ชมเท่าที่มีนี่ก่อน
ค่ะ
อืมอืมเป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดได้ว่าตอนนี้มีรถกี่คัน
ตอนนี้มีตัวไหนโชว์ก่อนคะ
อ่ะเริ่มที่คันแรกเลย คันนี้ ไม่ได้เข้าใหม่นะเข้านานแล้วแต่ยังขายไม่ได้
คือว่า
วีโก้ ปีศูนย์ห้าแปลงหน้าแชมป์ คันนี้หน้าตาเป็นแชมป์นะครับผม ตัวยกสูง เนื้อตัวดี สีบาง ครับผม สีบางสีบางต้องอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะลูกค้าต้องเอาไปเก็บงานนะครับเก็บงานเพิ่มเติม
สีบาง อ๋อ ยังไม่ได้เก็บงานค่ะ
ครับแต่แต่เบื้องต้น ก็ถือว่าใช้งานได้พร้อมใช้งานแล้วแต่ว่าอาจจะมีพวกสีสันอะไรเงี้ยที่ยังไม่สวย ครับผม
ค่ะ
เครื่องดีแอร์เย็นภาษีไม่ขาดครับคันนี้ วีโก้
ค่าตัว
วีโก้ปีศูนย์ห้า ดูภายในครับ
ดูภายในกันค่ะ
มีเรือนไมล์ที่ต้องซ่อมกำลังซ่อมไม่อยู่สั่งอะไรอยู่ครับ วีโก้เรือนไมล์ชอบเสีย ในห้องโดยทรงโดยสารเป็นตู้ลำโพง ครับ
ค่าตัวน้องแพงไหมคะ
ค่าตัวคันนี้ผาเปิดไว้อยู่ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับผม
ค่ะ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทได้ขี่วีโก้ครับผม วีโก้วีโก้ อันนี้คันแรก
ค่ะ คันต่อไปเลยค่ะ
คันที่สองวีโก้ตัวนี้เป็นปีเดี๋ยวนะ พอดีเห็นกระดาษหน้าเล่มอยู่นี่ คันนี้ปีไหนวะ คันนี้เก็บงานสีให้เรียบร้อยแล้วครับรถพร้อมใช้แล้วคันนี้
พร้อมใช้งานเลยนะคะ
ครับคันนี้ปีสองห้าห้าศูนย์ปีศูนย์เจ็ดครับผม
ปีศูนย์เจ็ด
ปีศูนย์เจ็ดตัวรถเป็นตัว G กระจกไฟฟ้าเครื่อง สองจุดห้า อันนี้ ภาษีน่าจะขาดขาดปีที่แล้วมั้งขาดหกเจ็ดแต่ไม่เป็นไรเรื่องต่อภาษีป๋าจัดการให้ได้ครับ
อ๋อป๋าจัดการให้ใช่ไหมคะ ต่อภาษีเนี่ย
ได้ครับเรื่องต่อภาษี
ค่ะ
หรือว่าลูกค้าจะเอาไปโอนที่บ้านป๋าก็มีส่วนลดให้ ครับ
ค่ะ
ราคาค่าตัวคันนี้เปิดไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งแสนสามหมื่น
ห้าพันบาทนี่เก็บงานสีให้แล้วนะงานสีเก็บแล้วแอร์เย็นแล้วครับเหลือแต่ต่อภาษี
ห้าพันบาท
รถได้
ค่ะ
เนื้อตัวดีอยู่ครับมันนี้ก็เดิม เดิมมาจากโรงงานเลยผิวพรรณดีสะอาด แล้วก็งานสีเก็บงานมาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์
สีสวยเลย
เครื่องดีสีสวยคันนี้
อ่า
อืม รถยังไม่เคย อ่าเขาเรียกอะไรไม่ไม่ได้เสริมแหนบไม่ได้บรรทุกหนักมาครับผมแหนบก็เป็นแหนบเดิม
เดิมเดิมสภาพเดิม
เดิมเดิมหน้าหลังเดิมรถคันนี้เดิมเดิม
เดี๋ยวไปดูข้าง
แต่เป็นตัวเตี้ย
ภายในกัน
ตัวต่ำอืม เดี๋ยวดู
ดูภายในกันเนาะ
ภายในห้องโดยสาร
ค่ะ
ห้องโดยสารนี่ครับ ล้างทำความสะอาดให้แล้ว
ทำความสะอาดเรียบร้อยพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานแล้ว ครับผมรถตัวนี้ยังยังเปิดแคปไม่ได้นะตอนนี้หนึ่งแสนสามหมื่นบาทเป็นปีห้าศูนย์อยู่ยังเปิดแคปไม่ได้ ครับรถเปิดแคปจะอยู่ประมาณปี ห้า ห้าหนึ่งห้าสองขึ้นไปอันนี้เป็นห้าศูนย์เป็นตัวสุดท้ายแล้วก่อนจะมาเป็นเปิดแคป
ค่ะ
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท
ใครสนใจนะคะทักมาเลย
อืม เดี๋ยวจะให้ขึ้นเบอร์โทร
ค่ะ
ป่าไหม พิกัดพี่บูลมังสาหารเนอะ เอาอีกคันหนึ่ง นิสสันนาวาร่า นิสสันนาวาร่านาวาร่าอันนี้เขาเรียกนาวาร่าคาลิเบอร์คาลิเบอร์จะเป็นนาวาร่าตัวสูง นาวาร่าจะมีตัวต่ำกับตัวสูงแต่ถ้าตัวสูงจะเป็น อ่ารหัสเขาเรียกอะไรคาลิเบอร์อะไรประมาณนี้ อ่านี่อันนี้คือเป็น เป็นรหัสของตัวยกสูงของของนิสสันเขา
ค่ะ
นิสสันนาวาร่าคาลิเบอร์อันนี้เป็นปีศูนย์เจ็ด ครับปีห้าศูนย์เหมือนกันกับวีโก้ แต่ราคา ไม่ถึงแสนคันนี้เนื้อตัวดี
ไม่ถึงแสน
อืมทำสี
คันนี้ไม่ถึงแสน
ไม่ถึงแสน เครื่องดีแอร์เย็นอันนี้ก็พร้อมใช้งานครับผม
ว้าว
ยางเยิงอะไรก็ยังโอเคอยู่ครับยังไม่ต้องทำอะไรเอาไปเติมน้ำมันขับได้เลย
ขับได้เลย
อืม
ขับกลับบ้าน
ขับกลับบ้านได้เลยคันนี้ ปรับเปิดราคาไปที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
ไม่ถึงแสนค่ะเก้าหมื่นห้าพันบาท
ครับเก้าหมื่นห้าพันบาทต่อภาษีภาษีให้เรียบร้อย
ภาษีภาษีไม่ต้องห่วงค่ะ
อืมรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้นิสสันจะดีกว่าโตโยต้าหน่อยคือ ปีศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนี่ มันเป็นตัวเปิดแคปได้แล้วครับผม เออนี่มันมันจะดีมันจะดีกว่าโตโยต้าตรงนั้น
เปิดแคปได้แล้ว
อันนี้เป็น เขาเรียกอะไร เครื่องสองพันห้า เปิดแคปแล้วก็มีหกเกียร์
มีหกเกียร์ได้เยอะกว่า
หกเกียร์ตัวนี้ ได้เยอะกว่า
ได้เกียร์
โตโยต้าโตโยต้าจะได้แค่ อ่ะต่อเนื่องกันเลย คันนี้ ปรับเปิดราคาที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาท
ค่ะ
เอกสารเล่มชุดโอนครบ
พร้อมโอน
ครับ คันนี้ต่อภาษีให้ลูกค้าไปโอนเองหรือให้ป๋าโอนให้ถ้าในเขตจังหวัดอุบลก็ได้อยู่ครับผม จ้ะ
มีส่งบ่คะหรือว่าต้องมารับอยู่ เต็นท์อย่างเดียว
เอ่อจริงๆอ่ะ เรื่องส่งอ่ะป๋าก็ส่งได้อยู่ดิให้รถสไลด์รถเทรลเลอร์ไปส่งได้แต่จริงๆป๋าอยากให้ลูกค้ามาเห็นรถด้วยตัวเองมาดูรถมาทดลองขับมันจะได้ไม่เกิดมีปัญหากันตอนรถไปถึง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันมันจะตัดปัญหาได้หลายอย่างเลยว่าถ้าชอบค่อยค่อยซื้อไปอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไว้ใจป๋า วิดีโอมาดูทักไลน์มาคุย โอเคมั่นใจแล้วดูตำหนิรถแล้วไอ้อย่างนั้นเรา ส่งไปให้ให้ได้
ค่ะ
อืมกลัวจะเป็นแบบว่า ป๋าอธิบายไปให้รายละเอียดไปลูกค้า ก็ไปเขาเรียกอะไรอ่ะ นึกภาพว่ารถมันจะประมาณนั้นประมาณนี้พอรถไปถึงแล้วไม่ถูกใจจะเอารถมาคืนป๋าอย่างเงี้ยระหว่างไปกลับอะไรเงี้ยมันมีค่าใช้จ่ายมันจะไม่ดีทั้งสองฝ่ายทางที่ดีเรามาดูรถที่บ้านดีกว่าถ้าถูกใจเดี๋ยวป๋าส่งให้ก็ได้ไกลแค่ไหนก็ส่งได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คือมาดูก่อน
มาดูด้วยตัวเองดีกว่าได้ทดลองขับด้วย ครับผม อ่าอีกหนึ่งคัน คันนี้ก็ ปีเดียวกัน
ปีเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน แต่ว่าเจ้าของเดิม เขาทำเป็นเตี้ย ครับเขาทำเป็นจัดทรงเตี้ยมาใส่ล้อแม็กมานิสสันนาวาร่า
นาวาร่า
ตัวนี้ก็ได้หกเกียร์เหมือนกันเครื่อง สองจุดห้า เหมือนกัน อ่าเอกสารเล่มชุดโอนครบอันนี้อันนี้ซื้อจากจากชาวบ้านมาเลย อันนี้รถบ้านรถบ้านแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่รถประมูล
รถบ้าน แต่สีก็ยังสวยอยู่เนาะค่ะเนาะ
ก็ยังพอดูได้อยู่ครับสียังไม่ต้องทำใหม่ ครับ
เปิดแคปได้
เนื้อตัวก็ยังดีอยู่ภายในก็โอเคเปิดแคปได้นิสสันนี่ ราคาไม่ถึงแสนก็เปิดแคปได้แล้วครับ จะดีกว่า ถ้าเปรียบเทียบใส่กับวีโก้เนี่ยตัวนี้จะจะเปิดแคปได้แล้วจะทันสมัยกว่านิดนึง
ทันสมัยกว่าวีโก้
ทันสมัยกว่า
ค่ะ
นิสสันก็ไม่ขี้เหร่หรอกบ้านเราก็ใช้กันเยอะอยู่ ครับเอาสำหรับ คนที่งบไม่สูงมากเอาไปใช้หรือให้ลูกน้องลูกน้องขี่ในใช้งานอะไรพวกนี้
ค่ะ
ประมาณนิสสันนี่ก็พอใช้อยู่ตัวนี้ป๋าเปิดราคาไว้แปดหมื่นห้าพันบาท
แปดหมื่นห้าพัน
ถูกกว่าตัวนั้นหมื่นหนึ่ง
ถูก
ถูกกว่าตัวดำหมื่นหนึ่งตัวนี้แปดหมื่นห้าพันบาท อ่ะดูเนื้อตัว สีสันรอบคันก็ยังโอเคอยู่ครับ แปดหมื่นห้าพันบาทถือว่า
รถบ่ถึงแสนเนาะ
อืมถือถือถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับรถที่มีมีเอกสารคู่มือโอนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
แบบ อันนี้เลยค่ะ ค่ะ
เออขับขี่ไกลทางไกลได้แปดหมื่นห้าพันบาทครับผมคันนี้ หรือสนใจคันไหนก็ทักข้อความ มาที่
ค่ะ
อ่าอะไรนะ หัวใจกระดาษ
ค่ะเฟซบุ๊กหัวใจกระดาษ
กับเบอร์โทรเดี๋ยวเขาจะให้เบอร์โทร ป๋าไว้
อันนี้
หน้าคลิป
ค่ะ
จ้ะ
ของป่ามี Facebook ไหมคะ Facebook
มี Facebook ป๋า แต่ว่า มันเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อทางหัวใจกระดาษก็ได้หรือว่าเอาเบอร์โทรป๋าติดต่อไลน์ก็ได้
ค่ะ บอกเบอร์โทรหน่อยค่ะ
เบอร์โทรป๋าศูนย์แปดสี่ เก้าห้าสอง สองสี่สี่หก ป๋าสออุบลอยู่อุบลเด้อ
ค่ะ อยู่อุบลนะคะ
อยู่อุบลนะครับเต็นท์รถอยู่อุบลครับผม เพราะว่าลูกค้าทางไกลบางทีไม่รู้ดูคลิปไม่จบโทรมาเลยก็มีพยายามดูคลิปให้จบแล้วก็จะจะรู้รายละเอียดรถแต่ละคันว่ารถอยู่ที่ไหนยังไงราคาเท่าไหร่
ค่ะ
หรือจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็ค่อยทักมาโทรโทรมาถามได้อีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ เราดูสี่คันนี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้า
ค่ะ
เดี๋ยวจะมาลงให้อีกเป็นระยะระยะครับผม
ค่ะ
ครับวันนี้วันที่เท่าไหร่
ขอบคุณ วันนี้วันนี้ จำไม่ได้ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดเดือนมิถุนา
ยี่สิบสองไหม
เออนี่แหละยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองมิถุนาหกแปดเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหลังจากนี้ก็โทรมาสอบถามก่อนดูคลิปให้จบแล้วโทรมาสอบถามก่อนว่า มันบางทีรถบางคันมันขายไปแล้วไงพวกลูกค้าเพิ่งเห็นไงครับอืมโอเคตามนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ